พาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่บนเนื้อที่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องอุ้ยที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะ แล้ววันนี้น้องอุ้ยอยู่ที่บ้านยูนิตที่ สิบห้า ซึ่งเป็นแบบบ้าน eco ของเรา หนึ่ง ยูนิตสุดท้ายนะคะ แบบบ้านหลังนี้มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะตกแต่งทั้งบริเวณส่วนด้านนอกนะคะ แล้วก็จะมีการลงเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บริเวณด้านในด้วย และที่สำคัญนะคะยูนิตนี้นะคะ มีพื้นที่บริเวณด้านหลังเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมตั้งแต่บริเวณด้านในกันก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วบริเวณแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ซึ่งเราตกแต่งเป็นโซน living นะคะ เชื่อมต่อกับโซน dining ซึ่งในโซน living เนี่ยเราก็มีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ เป็นชุดโซฟาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีให้ด้วย ส่วนถัดมาโซน dining เนี่ยเราก็มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโซนที่สามารถวางเก็บของได้นะคะ ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะก็เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็จะเป็นบริเวณโซน pantry นะคะ ซึ่งเรามีการ built-in ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถวางของอุปกรณ์นะคะทำครัวได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ออกแบบเป็นกระจกใสนะคะ เพื่อให้เชื่อมต่อกับบริเวณสวนหลังบ้านนะคะทำอาหารไปนะคะ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศรอบบ้านไปด้วยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับบริเวณด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะ ซึ่งเรามีการตกแต่งต้นไม้ทั้งไม้ใหญ่แล้วก็ไม้พุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็มีการจัดทำเป็นสนามกอล์ฟเล็ก ๆ ไว้ให้แล้วด้วยนะคะ สามารถ ทำกิจกรรมนะคะ activity กับครอบครัวได้เลย ส่วนบริเวณถัดมานะคะ ก็สำหรับเหมาะกับเด็กๆนะคะ หรือลูกๆนะคะ ที่จะนั่งเล่นตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นโซนชิงช้าของเราค่ะ ค่ะแล้วสำหรับบริเวณด้านหลังอย่างที่บอกไปนะคะ เราลงต้นไม้ไว้ให้เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวนะคะร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะมีบริเวณขนาดที่กว้างมากๆนะคะ สามารถตกแต่งนะคะ หรือว่าต่อเติมเป็น glass house เป็น home office นะคะ หรือว่าจะทำสระว่ายน้ำก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กของเรานะคะ ซึ่งห้องนี้มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เราสามารถมองเห็นวิวทั้งบริเวณสวนด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็สวนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ที่เชื่อมต่อกับข้างบ้านได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยห้องนี้ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องอ่านหนังสือได้เลยค่ะ ถัดไปเดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณห้องนอนอีกห้องนึงของเรานะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราแวะดูห้องน้ำก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำบริเวณกลางบ้านของเรานะคะสำหรับบริเวณห้องน้ำของเรานะคะ ก็รองรับการใช้งานทั้งในส่วนของห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกต้องครบตรงตามแบบมาตรฐานของโครงการ มีกระจกบานใหญ่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบริเวณห้องนอนเล็กของเราอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องนี้เราก็มีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเราก็ติดตั้งกระจกช่องเปิดขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถมองเห็นวิวสวนบริเวณหลังบ้านได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอน master bedroom ของเรากันค่ะ นี่ค่ะสำหรับ Master Bedroom ของเรานะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะ มีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ เราก็สามารถจัดทำเป็นโซน Walk-in Closet ได้เลยนะคะ บริเวณถัดมานะคะ เราก็มีการจัดวางนะคะ เป็นชั้นวางของเก็บของตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งกระจกบานส่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนนี้เหมาะกับการเป็นโซน dressing area นะคะ เพราะว่าเราเชื่อมต่อกับห้องน้ำ private ภายในห้องนอน Master Bedroom ของเราค่ะ ค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะ เราก็มีการติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยเช่นเคยนะคะแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนนะคะ ด้วยกระจก temper ของเราค่ะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ พร้อมลงสวนให้บริเวณรอบบ้าน หนึ่ง ยูนิตสุดท้ายที่โครงการสิรัญญาโคมีนิคม